ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาชมสวนแมงลักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทั้งหมดนี่ก็คือแมงลักนะคะ พี่น้อง หรือผักคุณตู่ค่ะนะคะ ต่อไปนี่กินข้าวปุ้นข้าวปาดก็สิบ่ยากเลยค่ะพี่น้องนะคะ ป้าลาวปลูกไว้เด้อค่ะนะคะ นี่ค่ะ เรื่องปลูกผักไว้ใจป้าเลยค่ะพี่น้อง แต่เรื่องกับข้าวนี่ไว้ใจเหย้าค่ะนะคะ นี่ค่ะ ใบแมงลักกำลังงามนะคะ ปลอดสารนะคะพี่น้อง เพราะว่าแมลงเริ่มเจาะแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่นี่จะบ่ใส่ยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ สารฆ่าแมลงบ่มีค่ะ แต่ว่าจะใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ เบิ่งพี่น้องนี่ค่ะ ใบมันเริ่มโดนแมลงเจาะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ใหญ่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ก็สามารถเอาไปกินได้นะคะ ตอนนี้ก็พอลิใบลิหยังไปกินได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้อยากเก็บนะคะ พี่น้อง กำลังงามนะคะ ให้มันงามกว่านี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ป๊าด สะออนคัก ทั้งเบิดนี่ก็คือใบแมงลักนะคะ พี่น้อง แมงลักล้วนๆนะคะ แต่ก่อนนี่จะมีกะเพราแซม แต่ทุกมื้อนี้ก็จะเป็นแมงลักอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกพอได้กินได้อยาก พอบ่ได้ซื้อได้หา บ้านอยู่ไกลตลาดนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มันงามอีกจักหน่อยเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งนะคะ อีกสักรอบหนึ่งค่ะ